สวัสดีค่ะ ก็แอนนา เอง
This song is for you, baby.
<laughs> ก็วันนี้จะมีอะไรมาแนะนำค่ะ เพราะว่าตัวนี้ได้ใช้มาถ้าเห็นรูปที่ลงใน Instagram นะ ถ้าใครเห็น ถ้าไม่เห็นก็ไม่เป็นไร คือโพสต์รูปถ่ายไปว่าจะลองใช้ดูถ้าดียังไงจะมาบอกต่อ ซึ่งพอลองใช้แล้วมันดีนะคะ ก็เลยวันนี้ได้มีโอกาสมาบอกต่อนะคะ ใช้มาประมาณเดือนกว่าแล้วค่ะ เกือบจะ2เดือนแล้ว ตัวนี้ดียังไงก็เดี๋ยวบอกก่อนละกันว่ามันคืออะไร ก็คือ Mist นะคะ เป็น Deep Moisture Oxygen Spray นะคะ ขอเรียกว่าสเปรย์โซดาละกัน เพราะว่ามันฉีดออกมาเป็นฟองฟู่อะแล้วมันจะซ่าๆเหมือนสเปรย์ คือจะบอกว่าไม่เคยเห็นเลยในไทยนะว่า มันมีรูปแบบนี้ที่เป็นผลิตภัณฑ์ผิวหน้าออกมาเป็นลักษณะอย่างเงี้ย เรียกว่าไงคุ้มค่ากับคุณสมบัติของมันนะ กับเงินที่ต้องเสียไป เดี๋ยวบอกวิธีใช้พร้อมกับข้อดีที่ได้รับจากมันแล้วกัน ก็วิธีใช้นะคะ เขย่าประมาณเนี่ย 5-10 ครั้ง โอเค ให้มันแบบว่าสเปรย์ข้างในมันแตก เราจะได้ยินเสียงก้องแก๊งก้องแก๊งใช่ไหมนะคะ เสร็จแล้วเราก็ฉีดลงที่ฝ่ามือค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูว่ามันทำไมถึงเรียกว่าฟองฟูหรือสเปรย์โซดา นี่ค่ะ มันเป็นฟองลักษณะนี้ แล้วเราก็ค่อยๆแปะที่ฟองๆนะคะ แล้วก็แปะที่หน้า คือวิธีใช้จริงๆอ่ะ คือไม่ต้องแปะๆอย่างนี้นะ คือถูๆทั่วหน้าเลยนะคะ ถูแบบให้เย็นสบายเลยนะคะ ไม่ต้องรอให้ฟองมันหมดตัว เพราะว่ามันจะค่อยๆหดจริงหรือเปล่า เดี๋ยวจะลองไอ้นี่ให้ดู เดี๋ยวจะลองแปะไว้ที่จมูกให้ดูนะคะ คอยดูนะคะ ว่ามันจะหดหายไปจริงหรือเปล่า ระหว่างที่รอก็เดี๋ยวจะบอกข้อดีที่ได้รับจากมันนะคะ ตัวนี้ใช้แล้ว1คือเย็นสบาย เย็นสบายหน้ามาก แล้วก็เหมือนเอาน้ำแข็งมาถูหน้า แล้วก็ทำให้รูขุมขนกระชับลงดีมาก หน้าเขาเรียกว่าอะไรนุ่ม แล้วก็เนียนมากขึ้น ปกติคือหน้าก็ไม่ได้ หน้าก็ปกติอะ แต่มันไม่ได้นุ่มขนาดนี้ อันนี้นุ่มเหมือนมัชเมลโล่อะ คือเหมือนหลังล้างหน้ายิ่งรู้เลย ตัวนี้คือใช้หลังล้างหน้าเช็ดโทนเนอร์อะไรเรียบร้อยทาได้เลยนะ ก่อนเมคอัพก่อน sun cream นะคะ ก่อนทุกอย่าง เห็นไหมคะ ตอนนี้เริ่มหดหายไปแล้วนะ ตัวนี้ไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะ มันจะซึมลงสู่ผิวเร็วมากๆนะคะ แล้วก็เนี่ยตอนนี้คือรู้สึกเย็นหน้ามาก มันไม่อันตรายนะคะ มีอย.เรียบร้อยนะ อยู่ข้างกล่องปลอดภัยนะคะ กล่องมีลักษณะอย่างนี้ สีฟ้าสะอาดตา ข้างๆมีวิธีใช้อะไรเรียบร้อย พูดต่อว่า <laughs> มันมีข้อดียังไง คือพูดสลับไปสลับมา อีกอย่างคือเป็นคนแต่งหน้าค่ะ แต่งหน้าอาทิตย์หนึ่งก็ 5-6 วันแล้ว เกือบทุกวัน เนี่ยก็ต้องแต่งใช่ไหม ผู้หญิงเรา จะบอกว่าผู้ชายก็ใช้ได้ ไม่ใช่แค่ผู้หญิงนะ ก็คือครีมกันแดดก็คือการแต่งหน้าอย่างหนึ่งแล้วแหละ มันก็เวลาใช้ตัวนี้นะ จากที่ เคยแต่งหน้าเช้าแล้ว บ่ายๆมันเริ่มหลุดเพราะว่าหน้ามันทรีโซนแต่ทีนี้ตอนเนี้ยคือประมาณทุ่มสองทุ่มหน้าก็ยังอยู่เหมือนเดิม แล้วมันไม่ใช่อยู่แบบลอกคราบอยู่แบบ เงาวาวเป็นสาวเกาหลีเพราะเราหน้ามันนิดนึงไงมันก็จะแบบออกเงาวาวนิดนึงเพื่อนก็จะถามเฮ้ยมึงใช้อะไรทำไมแบบหน้ามึงวาวจังอะไรอย่างเงี้ยก็เคล็ดลับก็คืออยู่ที่ตัวนี้แหละ ก็เป็นคนหน้ามันแต่ใช้ได้ไหมใช้ได้เพราะว่าเราก็ใช้ส่วนคนหน้าแห้งยิ่งต้องจำเป็นเลยออกซิเจนนะคะสำคัญสำหรับทุกผิวใครที่อยากลองใช้ใครที่อยากพิสูจน์ว่ามันดีจริงๆอย่างที่คุยหรือเปล่าหรือแบบมาแค่นั่งโม้มากี่นาทีไม่รู้มาแค่นั่งโม้อะไรอย่างเงี้ยมันก็แล้วแต่นะแต่คือเราไม่มีทางเอาตัวเองมาแบบมาเล่นตลกอะไรอย่างงี้อยู่แล้วคือไม่พูดนะคะอะไรที่ไม่ดีก็จะไม่พูดเพราะว่าแนะนำไปคนที่เสียหายเป็นคนใช้แล้วเราก็เสียหายด้วยไงเหมือนแบบเอาอะไรไม่รู้มาแนะนำอะไรอย่างเงี้ยให้ลองไปพิสูจน์กันเองดีกว่าเนาะก็ฝากไว้ด้วยนะคะ Myst Cosmetics นะคะ Deep Moisture Oxygen Spray ตัวนี้เรียกว่าสเปรย์โซดาหรือสเปรย์ฟองฟู่แล้วแต่จะชอบเลยนะคะ ฟองฟู่จริงๆ แล้วก็ใช้ง่าย ตัวนี้ใช้มา2เดือนก็ยังไม่หมดเลยจ้ะ ยังแน่นแน่นกระปุกอยู่เลยนะ ก็ลองดูค่ะ ไม่ลองก็ไม่รู้ใช่ไหม ก็ติดต่อทางด้าน
ล่างนี้เลยนะคะ ก็วันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย